ມາທາງໃໝ່ເດີ້ນີ້ເດີ້ຍັງໃຫ້ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເຂົາ ມາບ່ອນໃໝ່ວ່າຊະສ່ວນຫາແລ່ນທັງพี่แหละ ທາງໃຕ້ວ່າຊະ ອືມ ອືມ ຕົວນັ້ນກໍພູເນາະເປັນພູນະ ເປັນພູເປັນຜາໄດ້ນະພຸ້ນນະງາມນະຄັກຂະໜາດແລ້ວອ່ະ ສະໂນຕົກແລ້ວມື້ນີ້ຄາວດຽວໜຶ່ງມັນກໍເຊົາແລ້ວບາດອືມ ອືມ
ນີ້ທາງຂຶ້ນເຮືອນເຂົາບໍ່
ອືມ
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄຜຂຶ້ນນະ
ອືມ
ໂອ້ ມີປີນ້ຳຄືຂຶ້ນຢູ່
ອືມ ເຮືອນເຂົາເທິງ ເທິງ
Yoxi, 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 Yoxi,
ຄົນຫຼັ່ງຫຼາຍ ຖ້າໃຜຢາກມາຊື້ສິ່ງຊື້ຂອງກໍມາເດີ້ ຮ້ານລາວນີ້ ຫຼາຍນີ້ ໃຫ້ໄດ້ເລກໂທກັນນີ້ແຫຼະ ຫົກໜຶ່ງຫົກ ເຈັດເກົ້າຫົກ ສູນຫົກເຈັດຫົກ ນີ້ ມາໂລດ ໃຜຊື້ໂຄຂອງຫຼາຍເດນີ້ ຂອງຫຼາຍຄືພຽງ ຂອງຫຼາຍເດີ້ ໃຜຢາກມາຊື້ກໍມາເດີ້ ມີເບິດຂອງອ່ະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໄວ້ເຖາະ ໃຫ້ໃດກໍມີເບິດ ຂອງເຂົາເຈົ້າຫຼາຍນີ້ ເອົາເທົ່ານັ້ນເດີ້ ຖ້າໃຜມັກຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້ ກົດຕິດຕາມແນ່ ຂອບພະຄຸນເປັນຢ່າງສູງເດີ້.
บ่แล้วเรามา
อืม
แนวเพิ่นมัก
เลือกกัน
บัญชีอ้อม
โอ้ยประธานเป็นย่างไป
ห้อยหัวนี่ก็หมายังมันคือกันเว้ย พายกันอยู่ตลอด
อืมเออ บ่พายแล้วบ่มีผู้เบิ่ง
โอ้ยอกน้องคอยเห็น เห็นว่าผมพาย
ดอกกี้จังจะจังเนาะ ไปน้ำตลอดเลย
เออบ่มีไผเบิ่งเด้มันบ่อยู่
พายแล้วพายแล้ว
ปลาอยู่เรือนมันก็ไห้เลย
ราคาจะได้ เดี๋ยวนี้อยู่เมืองลาวของไอ้ขายกัน ตั้งสวรรค์ไม่กี่ ตั้งโต๊ะขายโลก ลงในเฟซบุ๊ก
ไป เอาไปอาคน
มาถ่ายแล้วมันว่าโอ้ถ่ายคนงามของว่า โอ้ไปถ่ายออกมาเลยคลิปไง
คน
คนงามมันใครเลย อยู่ว่าแก่
ไปไป
แก่ทะลุไม่ตาย
บ่แก่ เขาก็เลยแก่
โอ้ กล้วยตรงนี้ กล้วยมันรู้มีรสหมด เรื่องเอาในในย่าน ย่าน มันแก้วอะไร นี่มันเรื่องมันมันแก้ว ไปเรื่องมาซื้อข้าวซื้อเมียนี่ หลายคนเลย เอาโลดบ่มีเพื่อน ชิ้นหมู ชิ้นหมู
ข้างในโลกออกเบอร์ห้าหกเจ็ดเนี่ย ยังแต่นอกเลย สบายดีท่าน นรแสง
สวัสดีสวัสดี
คือกระต่ายบ่ได้เลย
ท่านพาหมามากินเนี่ยเนาะ กินต้มไก่บ่ บักซายัน มึงบอกพอมึงซื้อต้มไก่ไปต้มเด้อ ให้หมากิน อย่าเอาแตะกระดูกให้มันกินหลาย มันสิจอย
หมอบ่กินได้หมอนี่บ่กินโลเร่เด้อ
เขาฝันเห็นตู้แม่
โอ้
เมื่อมาพ่อตู่ ฝันละ เอาว่าโอ้จังได้สบายดีเรายกมือใส่ห้องเออสบายดีตู้
อืม
โอ้มาพ่อตู่
ซื้อเลขแล้วเว้ย
กับโบ อะไรนอนหลายบ่เป็นตาท่าเด้อนอนตะวินวันหลายวะ
เออ
มีแต่พัน
โอ้ย
คืนหนึ่งลายเถื่อเนาะ
นอนโดนแล้วฟันหลายเลย ท่านก็นอนแล้วบ่ฝัน
อืม อยู่ร้านลาวอันนี้
ใช่ไหม เออ
อืมอืม
ไทย จะเป็นหมด
ยอดมือมันยังได้พาพาพา พาพาเลยนอน
อืม
Xem nữa
อืม เจ้านะแม่เขาสิให้ข่อยบ่อุ้มมันอยู่ หมอนี่ นี่ของกินเด้อนี่ลูกชิ้นก็มี มีบ่ลูกชิ้นก็ได้ อืม อืม เราสิเอาลูกชิ้น อืมเอาให้อืม
Cái gì bạch tuộc á, cái bạch tuộc á bà.
มันก็หลายเลยอืม
Là cái bạch tuộc này nó chứ cái râu không đấy này.
อืม
Cái râu bạch tuộc đó. Nhưng mà nó có ăn không? Cái râu nhỏ nhỏ phải không?
อืม ลิซ่าเด้
Rồi.
เด้ลิซ่าได้เห็นบ่
Hey, hey vui.
อื
Hey.
มอืม
Chui luôn nè. Hi. โอ้ยมันคืออยากนอน
อืม น้ำตาลนี่ สิตำบักหุ่งมื้อนี้อืม นี่น้ำตาลปี๊บแหล้ว อืม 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 นี่มันคักคือเพียงอ่ะ อืม อืมเอาไว้เอาปลาแดกได้บัดนะปลาแดกใส่บัดนะอืมนี่ออกก่อนนี่นะต้มนี่แหละนี่อืมหอยเลยนะเด้อหอยเด้อโอ้ยใส่คุมก่อนนี่เด้บ่คงโอ้คักแท้บ่คงเคิมเด้อนี่ยังวะอืมอืมบ่คงเคิมมันคืออยากโอ้ยเหี้ยเนาะคืออยากไว้ใส่จักหน่อยอืมพอบัดนี้ไปตัวนี้หอยแล้วบัดนี้หอยลงใส่น้ำบัดมีแต่สั่งอันคกคกน้อยโพดหอยเด้อนี่เด้ออืมอืมตำคุงอะไรอืมคักขนาดแล้วนี่แซ่บนะอืมอืมเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วเลยอืมตำบัดโอ้คกคกน้อยอืมแซ่บแท้เลยเอาเลยเอาเลยไหมมันจะมาคักเว้ยอืมคักแท้เลยตำหุงแซ่บนั่นนี่นะอืมเอาบัดสิกินจังเบิ่งต่อเนาะอืมไปกินเดี๋ยวก่อน อืม
อืม
คักกะแท้เด้อเออแซ่บอืม
แซ่บแซ่บบังแน่ บังแน่
แซ่บอีหลีแหละอืม อืม
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อ